ก็เหมือนเดิมนะครับผมการจูนเกียร์ อันนี้ก็จะจูนละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น HP น้อยนะครับ แต่ถ้าคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปเก่าๆ มันก็สูตรการจูนเกียร์ 925 HP กับ 1695 HP มันก็ใกล้เคียงกันนะครับผม
Let the darkness take control.
โอเคนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถคันที่ 2 นะครับผม คันนี้ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ 980 นะครับผม นี่เลยคันที่ 2 เลย เลื่อนมาคันแรกแล้วก็อันที่ 2 นะครับ คันนี้ก็แรงอยู่นะครับ เราจะมาแต่งเป็นเครื่อง 25,000 นะครับ ซื้อไปเลยเครื่อง 25,000 แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อยางก็ซื้ออันแรกกับอันที่ 3 นะครับ แล้วก็พวกนี้ซื้อให้หมดเลย นั่นแน่ ซื้อหมดแล้วก็จะได้ 423 HP นะครับผม
Okay.
รอบเครื่องก็อยู่ที่ 6,300 สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่ผมใช้อยู่
Okay.
แรงมากๆอันนี้ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้ผมก็จูนประมาณนี้นะครับผม ก็วิ่งได้อยู่ วิ่งได้ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันเลย ช่วงล่างประมาณนี้นะครับผม ปรับตามใจชอบได้เลย แล้วแต่ตัวเองจะชอบเลย ผมก็ชอบทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทวงหลัง ก็กดรีเซ็ตนะครับ เพราะว่าไม่ได้แข่งทางยาวให้ดู แข่งไปมันก็สะบัดนะครับ ความสวยผมก็นี่แต่งเองข้างๆอะแต่งเอง แต่ว่าฝากระโปรงไม่รู้ใครแต่งมาโคตรเท่ ก็เลยมาแต่งข้างๆต่อ เดี๋ยวเราไปดูสนามที่ 1 กันเลย สนามเลสซิ่ง ไป โอเคครับ ก็มาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ย ตั้งค่าแบบนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์เราช้าๆนะครับ หรือว่ามันแหลกเนี่ย เราปรับอันเนี้ยลงให้สุดเลย นี่ แล้วก็อันนี้ก็ลงมาก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดแผนที่นะครับ อันที่ 3 ผมจะปรับแค่อันที่ 3 นะครับ โทรศัพท์มันก็เริ่มช้าแล้ว ก็เลยปรับต่ำสุดเลย นี่สำหรับทุกคนที่รถวิ่งไม่ได้นะครับ เราต้องเอา TCS ออกนะครับ เรากดไปมั่วๆก่อน กดไปมั่วๆเลย แล้วเราก็มาตั้งค่า นี่ตั้งแบบนี้ เอา TCS ออก แค่นี้ครับ รถก็วิ่งได้แล้ว ประมาณนี้เลย นี้ก็ไม่ได้ทำอะไร แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดูสนามกันเลย โอเคครับ ก็มาดู run ที่ 1 กันเลย สนามนี้ไม่ต้อง burn ยางนะครับ เราเบิ้ลค้างไปเลย อันนี้ก็ใส่เกียร์เองนะครับ ถ้าขับเกียร์ D มันจะไม่แรงนะครับ ใส่เกียร์เองก็จะสับเกียร์ไปที่ 6,100 รอบนะครับผม ตามในคลิปเลยนะครับ ดูกันทันหรือเปล่า ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 9.89 นะครับผม ถ้าวิ่งขับเกียร์ D มันจะวิ่งอยู่ 9.9 กว่าๆนะครับ เผลอๆวิ่ง 10 เลยนะครับ แล้วก็มาดู run ที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ออกไปหน่อยนึงเราก็กดโหมด drift ปาดกดโหมด drift แล้วก็ออกมาใส่เกียร์เองนะครับ แบบนี้เลย มันต้องทำแบบนี้นะครับ รถถึงจะแรงนะครับผม อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 9.21 นะครับผม ถ้าอยากแรงมันก็ต้องทำเยอะกว่าคนอื่นนะครับ แบบการขับขี่ยุ่งยากนะครับ ถ้าอยากแรง นี่เลยอันนี้ run ที่ 3 การกดสลับ burn ยางล้อหน้าล้อหลัง 50% burn ยางโคตรนานน่ะ แล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลยนะครับ อันนี้กดเร็วมากๆเลยนะครับผม วิ่งเท่าไหร่มาดูกัน ก็วิ่งอยู่ที่ 7.49 นะครับผม แรงมากๆเลยนะครับ อันนี้วิ่ง 7.49 เดี๋ยวเราไปดูสนามที่ 2 กันเลย ก็ไม่ได้แข่งในเมืองนะครับ เพราะว่าสนามมันก็เท่ากันนะครับ เรามาสนามสุดท้ายกันเลยสนามไฮเวย์ก็ขับไปเหมือนเดิมนะครับ สับเกียร์ไปที่ 6,100 รอบนะครับผมอันนี้ ปาน แบบนี้ครับ ขับง่ายๆ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 10.39 นะครับผม มันก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า HP มันน้อยนะครับผม แต่ถ้ากดสลับเนี่ยสู้ตายแน่นอน <laughs> โอเคครับ run ที่ 2 การกดโหมด drift ปาดออกไปหน่อยนึงเข้าไปกดโหมด drift ได้เลย แล้วก็ออกมาใส่เกียร์เองนะครับผม ตามในคลิปเลย มือมันไว เราต้องเล่นบ่อยๆ ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ 9.82 นะครับผม แรงมาก แรงมาก แล้วก็มาดู run สุดท้ายท้ายสุด burn ยางโคตรนานน่ะ กว่าจะ burn เสร็จ ก็ต้อง burn นะครับ ถ้าไม่ burn มันกดสลับแล้วล้อมันจะฟรีนะครับผม แนะนำให้ burn ดีกว่า เราต้อง burn ให้เสร็จก่อนจะแข่งนะครับ ตามในคลิปเลย burn เสร็จปั๊บ กดเข้ามากดสลับได้เลย ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม ในคลิปก็กดเร็วมากๆเลยนะครับ มือล้วนๆ ก็วิ่งอยู่ที่ 7.69 นะครับผม แรงมากอันนี้ 7 วิอ่ะ ลง 7 วินี่ยากมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาดู top speed กันเลย ความสวยก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรา burn ยางกันก่อนแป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 น นี่มีควันด้วย มีควันด้วย เรียบร้อย แปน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  ประมาณนี้ครับ ก็ ใครอยากมีควันก็ ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับผม มัน ยุ่งยากไม่ต้องเอาหรอก <laughs> โอเคครับ ออกตัวไปแล้วก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ เราก็ เข้าไปกดสลับได้เลย ตามในคลิปเลย ก็เหมือนเดิมนะครับผม การจูนเกียร์ อันนี้ก็จะจูนละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น HP น้อยนะครับ แต่ถ้าคลิป ที่แล้วหรือว่าคลิปเก่าๆ มันก็ สูตรการจูนเกียร์ 925 HP กับ 1695 HP มันก็ใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ว่าจูน final อันบนสุดหาการออกตัวเอาแค่นั้นแหละ นี่ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่ 420 กว่าๆแล้ว กดต่อครับ ไม่รอแล้วนะ <laughs> โอ้โห กดยิกยิกยิกอ่ะ ขึ้นมาหน่อยนึง นี่ดูนะ เอ้ายังไม่ถึงยังไม่ถึง มา444นะครับ เมื่อกี้นี้เลขสวยมาก ตอง4ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 440 บวกนะครับผม แรงมากคันนี้ ในทางสั้นนะแรงมาก ทางยาวนี่ไม่ได้เรื่องหรอก ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็จะทำแค่2สนามแล้วนะต่อไปอ่ะ เพราะว่า เส้นทางมันใกล้เคียงกัน คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ